สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะทาง ช่อง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ค่อนข้างจะ รุนแรงนะฮะ ก็ขออนุญาตใส่แมสนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองแล้วก็ ลูกค้าที่พบปะพบเจอกันนะฮะ กับวันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชม รถสองคันนี้ ตอนนี้เอารถมาจอดคู่กันเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับรุ่น ที่ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่า ถ่ายรีวิวให้ชมหน่อยสำหรับรุ่นรถรุ่นนี้นะฮะ และวันนี้ ก็ได้มาจอดคู่กันนะฮะ เพราะรุ่นนี้มีแค่สองสีนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินชมกับรถสอง คันนี้กับรุ่น สี่ประตู X Series Speed นะฮะ รุ่น สี่ประตูเตี้ย X Series สองคันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมเลยฮะเนี่ยครับอยู่ด้าน นี้ครับ สำหรับสองคันนี้นะครับ ก็คือรุ่นสี่ประตูเตี้ยรุ่น X Series ฮะก็คือรุ่นที่ตกแต่ง ชุดแต่งจากโรงงานอยู่แล้วครับชุดแต่งแบบนี้รับประกันไปพร้อมกับตัวรถเลยฮะสามปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่า ชุดแต่งแบบนี้เกิดลอกเกิดอะไรก็ทางอีซูซุเขารับประกันให้อยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นชุดแต่งที่ ติดตั้งมาจาก โรงงานเวลาเกิดอุบัติเหตุก็สามารถเคลมได้นะครับทุกอย่างตรงนี้เคลมได้หมดนะฮะตรงนี้ สีขาว ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนสีดำราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับราคาสองคันนี้ ราคาจะแตกต่างอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับเพราะสีดำเป็นสีดำมุกนะครับแต่สีขาวก็คือเป็นสีขาวธรรมดา นะฮะ นี่คือกระจังหน้าทั้งสอง คันนี้ก็จะคาดด้วยสติกเกอร์เนี่ยครับ แล้วมีคำว่า X Series ให้นะครับทั้งสองคัน แต่สีขาวจะดูเด่นนิดนึงนะครับเพราะว่า ทุกอย่างจะตัดกับสีดำนะครับส่วน สีดำก็จะกลืนไปหมดเลยฮะ X Series นะครับเอกลักษณ์เขาก็คือดำแดงนะฮะตรงนี้ของรุ่น X Series สำหรับคันสีขาวก่อนนะครับคันสีขาวคันนี้ คันนี้ก็คือใส่ล้อเวลนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวทางสำหรับการตกแต่งเนาะเผื่อลูกค้าท่านใดชอบการตกแต่ง ทรงแบบนี้ก็ แคปหน้าจอส่งมาให้ผมได้เลยนะสำหรับรายละเอียดการตกแต่งรถ คันนี้ก็คือใส่ซีรีส์ยางสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดกดหน้าลงมาสองนิ้วครับสเต็ปนี้แต่งกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็คือสอง หก ห้า สี่สิบ สิบแปดกดหลังลงมาสามนิ้วนี่ฮะ นี่ก็จะเป็นทรง ของรถเตี้ยนะครับเพราะว่า รุ่น X Series ถ้าจะเตี้ยกว่านี้ก็ มันจะมีสเกิร์ตเข้ามาครับทำให้การขับขี่ค่อนข้างจะยากครับถ้าคุณกดเยอะลงกว่านี้นะครับ ส่วนด้านท้าย นี่ฮะ ด้านท้าย X Series ก็คือชุดแต่งรุ่น X Series ก็คือชุดแต่งรอบคันอยู่แล้วนะครับ จะไม่มีการใส่ ค้ำหลบป้ายอะไรพวกนี้ไม่มีเพราะมันมีชุดแต่งมีสเกิร์ตตรงนี้ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่น X Series ก็สวยอีกแบบนะครับสำหรับสีขาวนะครับสำหรับสาวกที่ชอบโทนสีขาวนะครับ มีสติกเกอร์ตัดแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะตรงนี้ ส่วนสีดำ สีดำก็สวยไปอีกแบบนึงครับเป็นเป็นสีดำมุกนะครับ นี่ฮะคันนี้ก็จะสูงกว่า คันสีขาวนะครับเพราะว่าคันสีดำก็คือเนี่ยฮะ ใส่ยางหนานะครับ สำหรับคันนี้ก็คือใส่ล้อ เอ็ม วัน เอส เอฟ นะครับใส่ซีรีส์ยาง สอง ห้า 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 สิบ นะฮะแล้วก็กด หน้าลงมาแค่นิ้วเดียว ข้างหลังสองนิ้วนะครับตัวทีข้างหลังสองนิ้ว แล้วก็ด้านหน้าใส่ซีรีส์เท่ากันนะฮะสอง ห้า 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 สิบแล้วก็กดหน้าลงมาแค่สองนิ้ว นะหนึ่งนิ้วนะครับโทษทีนะสับสนละหน้าหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็หลัง สองนิ้วเนี่ยครับ นี่ ส่วนด้านหน้าก็เนี่ยฮะ ก็ถือว่าสวยแล้วก็ลงตัวครับสำหรับการตกแต่งนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบการตกแต่งนอกเหนือจากตรงนี้ก็สามารถ แคปรายละเอียดการตกแต่ง มาให้ผมดูได้เลยนะตรงนี้แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะมาถึง รายละเอียดการแต่งรถไฮไลท์จะอยู่ที่การทำเรื่องทำไฟแนนซ์นะครับกรณีที่ลูกค้าซื้อผ่อน ทำเรื่องยังไงให้ผ่านตามเงื่อนไขให้ผ่านตามโปรโมชั่นอันนี้คือสาระสำคัญที่สุดนะสำหรับการซื้อผ่อนนะครับ สำหรับสี่ประตู รุ่นนี้ดาวเริ่มต้นใช้เงินออกรถเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าได้ ของแต่ง จบที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับกรณีที่ลูกค้าจัดผ่านที่ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีเก็บเงินเพิ่มนะยกเว้นอย่างเดียวคือค่ามัดจำป้ายแดงเท่านั้นนะครับ ค่าจดทะเบียนทุกอย่างรวมเบ็ดเสร็จให้หมดแล้วนะฮะจัดไฟแนนซ์ผ่าน กำเงิน สี่หมื่นเก้าพัน มาเอารถออกไปได้เลยนะฮะสำหรับกรณีที่ดาวผ่านที่ สิบเปอร์เซ็นต์ กรณีถ้าไม่อยากใช้คนค้ำไม่อยากใช้คนค้ำก็คือ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน กรณียื่นไฟแนนซ์ผ่านคนเดียวนะฮะ จัดไฟแนนซ์ผ่านก็ใช้เงิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน กำเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน มาเอารถออกไปขับได้เลยฮะ ส่วนรายละเอียดการตกแต่งก็แจ้งผมมาได้เลยครับหลังจากไฟแนนซ์ผ่านนะครับว่า อยากแต่งรถแบบไหน อยากดีไซน์รถของตัวเอง ให้ออกแบบแบบไหนหรือว่า อยากตกแต่งให้ไม่เหมือนใคร ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายก็ได้ครับเพราะว่าการแต่งรถบางทีแต่งซ้ำๆเดิมๆ บางทีลูกค้าเห็นแล้วก็ อาจจะเบื่ออาจจะอยากได้แนวการตกแต่งอื่นๆอะไรเงี้ยก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้ยินดีให้ รถของคุณเองคุณสามารถออกแบบในการตกแต่งรถของคุณเองได้นะฮะตรงนี้ แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ทางผมสามารถทำให้คุณได้เนาะตรงนี้รายละเอียด ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่เคยบอก ทุกคลิปอยู่แล้วว่าการ ส่งมอบรถ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็คือดูที่การส่งมอบรถยนต์โปรโมชั่นดีต้องส่งมอบได้ตามที่ลงโฆษณาไว้ และ การส่งมอบทุกคันก็ลูกค้าจะได้เห็นอยู่ในช่องนะครับสำหรับการรีวิวการส่งมอบรถยนต์อันนี้ก็จะทำมาตลอดอยู่แล้วทุกคันลูกค้าทุกคันทุกเคสที่ ส่งมอบผมก็จะลงไว้นะครับเป็น รายละเอียดให้ลูกค้าท่านอื่นได้ดูว่าท่านนี้ออกรถได้ทำอาชีพนี้อยู่จังหวัดนี้อะไรเงี้ยครับตรงนี้นะครับ ก็ บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเนาะ ใช้เงินเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ผ่านกำเงิน สี่หมื่นเก้าพัน เอารถคันนี้ออกไปขับได้เลยฮะ ทั้งสองสีใช้เงินออกรถเท่ากันนะครับ ใช้เงินดาวเท่ากันดาวต่ำ สี่หมื่นเก้าพัน ไม่ค้ำ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับตรงนี้ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ในช่องของ YouTube ช่องนี้แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามในช่องแฟนเพจ Facebook ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งในช่องของ YouTube ให้ด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่จะนำมาลงแล้วก็ รายละเอียดต่างๆที่อัปเดตการตกแต่งรถรุ่นอื่นๆนะฮะตรงนี้ก็ฝากด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ